สวัสดีค่ะ พบกับเจนนี่นะคะ ที่ช่อง JanyGoRound นะคะ ตอนนี้นะคะเจนนี่อยู่ที่เสาชิงช้าค่ะ ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มากินของอร่อยๆนะคะ ที่นี่นะคะ ก็เดี๋ยวเพื่อนๆตามเจนนี่มาเลยนะคะ ว่าเจนนี่จะพาไปที่ไหนบ้าง บอกเลยว่าเด็ดมาก แล้วก็เป็นถิ่นของเจนนี่ด้วยเพราะว่าเจนนี่นะคะ เกิดและโตแถวนี้ค่ะ แต่ว่าจะขอแนะนำร้านหลักๆอยู่ 3 ร้านก่อนนะคะ ก็คือเดี๋ยวพาไปร้านแรกค่ะ ร้านมิตรโกหย่วนเป็นร้านที่แบบว่าร้านเก่าแก่มาก เดี๋ยวตามมาเลยนะคะ สองที่ค่ะ ค่ะเชิญค่ะ ได้ค่ะ นั่งไหนดี นั่งนี่ก็ได้เนาะ ที่เนี่ยเป็นร้านเก่าแก่มากนะคะ เจนนี่นะคะ ก็เลยสั่งหมี่กรอบรัชกาลที่5นะคะ แล้วก็สั่งหอยแครงลวกสุกๆ ต้มยำกุ้งนะคะ แล้วก็ไข่เจียวหมูสับค่ะ แล้วก็สั่งกลับบ้านก็คือเป็นผัดไม่ใช่ค่ะ เป็นกุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูหน้าตากันนะคะ ที่บอกว่าอร่อยเป็นยังไง แล้วจะบอกว่าที่นี่นะคะ ราคา ถ้าเทียบกับที่อื่นแล้วถือว่าถูกมากนะคะเพราะกุ้งเขาใช้เป็นกุ้งแม่น้ำในการทำต้มยำกุ้งเนี่ยนะคะ แล้วก็ของที่เอามาทำนะคะ เป็นของใหม่สด เพื่อนมาดูกันนะคะว่าหน้าตาอาหารที่นี่เป็นยังไงกันค่ะ เสียใจมาก เมื่อกี้อ่ะป้าเขาเดินมาบอกว่า หอยแครงหมด ก็ป้าเขาบอกว่า จะเอาอะไรล่ะหนู มีหอยอื่น เราก็เลยถามว่ามีหอยอะไรบ้าง มีหอยลาย หอยอะไรนะ หอยหลอด หอยหลอดอะไรเงี้ย เราก็เลยบอกงั้นเอาเป็นหอยหลอดผัดฉ่ามา เดี๋ยวมาดูหน้าตากันนะคะว่าหอยหลอดผัดฉ่าเป็นยังไง รับรองว่าเด็ดไม่แพ้กันนะคะ ที่อาหารก็มาถึงแล้วนะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะ ก็คือวันนี้ก็จัดหนักจัดเต็มนะคะ หอยหลอดผัดฉ่านะคะ ที่เขาเป็นอาหารที่เขาแนะนำอีกอย่างหนึ่ง อันนี้นะคะ อย่างที่บอกค่ะ ก็คือเป็นต้มยำกุ้ง เป็นอาหารที่เขาแนะนำแล้วกุ้งที่นี่นะคะ ใช้เป็นกุ้งแม่น้ำตัวใหญ่มาก ถ้าเทียบกับราคา กุ้งขนาดไซส์ขนาดนี้นะคะ ถ้วยไม่ถึง100ค่ะ อีกเมนูหนึ่งนะคะ ที่เราสั่งมา อันนี้คือเป็นหมี่กรอบรัชกาลที่5ค่ะ เป็นหมี่กรอบที่ร้านนี้นะคะทำมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5อย่างชื่อบอกนะคะ เดี๋ยวเราอันนี้ต้องมีบีบมะนาวนิดนึงนะคะ คืออย่างหมี่กรอบเมื่อก่อนนะคะ ก็จะไม่ได้มีเครื่องเยอะนะคะ ก็จะเป็นหมี่กรอบแล้วก็จะ กินคู่กับ ถั่วงอกนะคะอันนี้ให้ชิมจะชิมหมี่กรอบก่อนนะคะ เพราะว่าที่นี่หมี่กรอบอร่อยมาก กรอบมาก หมี่กรอบที่นี่ไม่ต้องปรุงเลยนะ ในเส้นหมี่อันนี้ค่ะ ที่เขาทำมาเรียบร้อยแล้ว รสชาติดีมาก ไม่ต้องปรุงอะไรเลย กรอบมาก ที่นี่นะคะ ต้มยำใช้เห็ดฟาง อร่อยมาก ยิ่งสดน้ำยิ่งอร่อยมาก ต่อไปนะคะ เป็นหอยหลอด ยาวมาก หอยยาวมาก หอยยาวมากๆ กินกับข้าวนะคะร้อนๆ อันนี้เป็นไข่เจียวหมูสับนะคะ เป็นเมนูที่ พอเรามากินทุกครั้งอะเราชอบอะเราชอบมันแบบมันกรอบมากค่ะ ถ้าเพื่อนๆมากินร้านนี้นะคะต้องรีบมาเพราะตอนนี้คิวรอหน้าร้านแน่นมาก ไข่กรอบมากเจนนี่ขออนุญาตกินไปเรื่อยๆเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ดูหัวกุ้งนะคะดูหัวกุ้ง เยิ้มๆเลยค่ะนี่ ดูสิคะเพื่อน นี่ หัวกุ้งนี่เยอะมาก กุ้งนี่สดมากเลยนะคะ การันตีในความสดของร้านนี้มาก อย่างที่บอกค่ะคือมากินร้านนี้ตั้งแต่แบบ สมัยยังเรียนนะคะจนทุกวันนี้ อย่าบอกอายุเลย <laughs> ถ้าเพื่อนๆนะคะ ชอบความเผ็ด แนะนำอันนี้ แต่ถ้าชอบความกลมกล่อมแนะนำตัวนี้รับรองว่าไม่ผิดหวังคือไม่ต้องปรุงอะไรเลยคืออร่อยมากอร่อยมากถ้าไม่บีบมะนาวก็ยังอร่อยนะคะ แต่ถ้าชอบอีกความจัดจ้าน รวมกับความกลมกล่อมต้องเป็นเมนูนี้เลยค่ะ เพราะว่าต้มยำกุ้งที่นี่ อร่อยมาก อร่อยแบบว่า คือทานอ่ะ ถ้วยเดียวไม่พออ่ะ บางทีขอเบิ้ล2ถ้วยเลย ที่นี่นะคะเขาจะ มีซอสอะค่ะ ซอสพริกนะคะมากินคู่กัน กินตัวเดียวไม่พอค่ะต้องกินหลายๆตัว หอมกลิ่น พริกไทยค่ะ หอมกลิ่นพริกไทยมาก แล้วก็หอมกลิ่นกระชายมาก ที่นี่นะคะ เขาใส่เครื่องทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์ หรือว่าเครื่องเทศนะคะเขาใส่แบบว่าเต็มที่มาก นี่นะคะก็ หลังจากที่เจนนี่ทานนะคะ ก็คือจะบอกว่ากินเรียบมาก ถ้าถามว่าชอบอันไหนมากที่สุดก็ส่วนตัวนะคะ ส่วนตัวจะชอบอันนี้ค่ะหมี่กรอบ เพราะว่ารสชาติแบบว่าไม่ต้องปรุงเลย แล้วก็ที่ชอบรองลงมาก็คงจะต้องเป็นต้มยำกุ้ง ที่มาทีไรก็จะต้องสั่งที่นี่ทุกทีนะคะ คือกุ้งสดมาก แล้วก็ราคาค่อนข้างดี ถ้วยเนี้ยราคาถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะ 90 หรือไม่ก็100นะคะ จากเมื่อก่อนเนี่ยจะราคาแค่ 70-80 บาท แต่ว่าตอนนี้คือของมันแพงขึ้นก็เข้าใจว่าแบบขึ้นมานิดเดียวเอง ซึ่งก็ถือว่าเป็นราคาที่ถูกกว่าร้านอื่นมากๆนะคะ
สี่อย่างข้าวกี่จานครับผมอบวุ้นเส้นกลับบ้านหนึ่ง
แล้วก็ ข้าวสองค่ะ ค่ะ
น้ำหนึ่งโค้กหนึ่ง
ค่ะ
ครับเดี๋ยวเก็บครับ57,570ครับผม
57,000เมื่อกี้เขาบอกเราว่า 57,000อาหารเหลาเนาะ 57,000 ก็อย่างที่บอกค่ะว่าเมนูที่นี่นะคะ ถูกมาก ถูกมากๆเลย ราคาที่จำได้อย่างเดียวก็คืออันนี้ค่ะ ที่สั่งกลับบ้านกุ้งอบวุ้นเส้น 140 บาท นะคะ เมนูอื่นก็คิดว่าน่าจะประมาณ ไม่ถึง100
403,000ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอโทษให้ 430,000 430,000 โอเคค่ะ วันนี้นะคะ เจนนี่ก็ขออนุญาต ไปทัวร์ร้านอื่นต่อนะคะ แล้วก็ยังไงเจนนี่ก็ฝากติดตามนะคะ ช่อง JanyGoRound นะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเสาชิงช้านะคะ ร้านไหนที่เจนนี่จะไปกินต่อ วันนี้เจนนี่ขออนุญาต ปิดเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ